แต่ถ้าเราเห็นตามความเป็นจริงนั่นคือการเปรียบเทียบอินทรีย์ ผู้ที่มีอินทรีย์แก่กล้าขึ้น อินทรีย์คือศรัทธา ความเพียรสติสมาธิปัญญา เนี่ยพระพุทธเจ้าสรรเสริญการมีปัญญาปัญญาเห็นแจ้งตามความเป็นจริง ถ้าเห็นแจ้งตามความเป็นจริงของธรรมดาธรรมชาติที่ประชุมมาสลายออกไปปีๆมันไม่ไปปรุงไปแต่งเอาอะไรมาเพิ่มเติมแล้ว นะ มันเห็น
เขาไม่รู้เขายังตรงนั้นอยู่
เขา เนาะ แล้วเขาก็สืบทอดกันมายาวนาน
อืมใช่
จากรุ่นต่อรุ่นสู่รุ่น นะแต่ถ้าหากว่าผู้ที่มีอินทรีย์แก่กล้าแล้วจะไม่สืบทอด
ใช่
ไม่สืบทอดประเพณีที่ ไม่เกิดประโยชน์แต่จะสืบทอดเนี่ยประเพณีคืออริยประเพณี อริยสัจสี่อริยมรรคมีองค์แปดสืบทอดอริยประเพณี พระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้าหากว่าเขาเนี่ยเป็นบุคคลผู้เชื่อฟังเธอเป็นบุคคลที่เนี่ย เธอพูดกล่าวแล้วเขาเชื่อฟังเธอจงบอกเขากล่าวเขาเรื่องของอริยสัจสี่ เมื่อเขาได้รู้ทุกข์รู้เหตุให้เกิดทุกข์รู้การดับทุกข์รู้หนทางในการดับทุกข์ เขาจะดับทุกข์ได้ เขาจะเป็นผู้พ้นทุกข์ นั่นคือประโยชน์สูงสุด เพราะปกติชาวบ้านเขาก็ลำบากอยู่แล้ว ต้องบริหารจัดการครอบครัวของเขาอยู่แล้ว แต่ที่มาน่ะ มาเพื่อให้เขาได้มีความรู้ ให้เขาได้เห็นได้ยินได้ฟัง มาเพื่อประกาศศาสนา ประกาศศาสนา ประกาศคำสอน ศาสนาแปลว่าคำสอน ศาสนาพุทธศาสนาพุทธเนี่ย คำสอนให้ตื่นรู้ตื่นรู้อริยสัจสี่อริยมรรคมีองค์แปด ไปทีไรก็จะพูดเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องขันธ์ห้าเรื่องกองทุกข์เรื่องไม่เที่ยงเรื่องแปรเปลี่ยนเรื่องแนวทางเรื่องทางเดิน จนกว่าเขาจะได้ประโยชน์ เมื่อเขาได้ประโยชน์ เขาก็ได้ประโยชน์ของเขาแล้วไง แล้วเมื่อนั้นน่ะเขาจะเห็นเรา จากที่เขาไม่เคยเห็น แต่เมื่อไหร่ที่เขาเห็นอริยสัจ เขาจะเห็นว่าอ๋อ ผู้ที่ย้ำจุดนี้ให้เราได้ยินได้ฟังบ่อยๆยังมีอยู่ เราจะรู้สึกว่าเราโชคดี โชคดีที่มีคนมาแล้วชี้บอกกล่าวให้เราได้รู้ทุกข์รู้เหตุให้เกิดทุกข์รู้การดับทุกข์รู้หนทางในการดับทุกข์ อริยมรรคมีองค์แปด มาชี้ให้เห็นตามความเป็นจริงของสภาวะทุกข์คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ห้าเนี่ยคือสภาวะทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์คือการเกาะเกี่ยวเพลิดเพลินสำคัญมั่นหมายเป็นของตัวของตน มันลุ่มมันหลงมันเพลิดเพลินไป บริหารจัดการบรรเทาไปแก่เจ็บตายฟรีๆมันเพลิดเพลินมันลุ่มหลงไปไง มันจะเอาเป็นของตัวของตนให้ได้ทั้งแท้ที่จริงน่ะของเกิดดับแปรเปลี่ยนเสื่อมสลายฟรีๆมันเพลิดเพลินไปก็เลยเพลิดเพลินไปกับทุกข์ แต่เมื่อไหร่ที่เขาเห็นสภาวะที่มันไม่เที่ยงเขาจะเพิกถอนออก ไม่สำคัญมั่นหมายมาเป็นของตัวของตนแล้วของฟรีเนี่ย แล้วบังคับบัญชาอะไรก็ไม่ได้บังคับไม่ให้แก่ก็ไม่ได้บังคับไม่ให้ป่วยก็ไม่ได้บังคับให้ไม่ให้ตายก็ไม่ได้อีก ฟรีๆอ้าว เห็นแล้วเข้าใจแล้วสภาวะทุกข์สละคืนนะไม่สำคัญมั่นหมาย ดับทุกข์ได้แล้ว นี่คือการดับทุกข์ไม่ไปเพลิดเพลินตาม แต่บริหารจัดการเพราะอะไรอัตภาพมันยังอยู่เนื้อหนังเอ็นกระดูกความรู้สึกถุงขี้ถุงเยี่ยว มันยังอยู่ให้บริหารจัดการให้เราหงุดหงิดใจเนี่ย นะ แต่เมื่อไหร่ที่เราหงุดหงิดใจแสดงว่าเรายึดถุงขี้ถุงเยี่ยวเนื้อหนังเอ็นกระดูกว่าเป็นของตน มันเลยมีตนน่ะเข้าไปเพลิดเพลิน เพิกถอนในความหงุดหงิดนั่นอีก เพิกถอนอุปทานไปสำคัญมั่นหมาย แล้วมันจะรู้สึกเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายใน รูปร่างกายเบื่อหน่ายในความรู้สึกนึกคิดเบื่อหน่าย เป็นผู้ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมพระพุทธเจ้าว่า บุคคลใดประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมคือเป็นผู้มากด้วยความเบื่อหน่าย ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่ายบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆสะสมนิพพิทาญาณญาณแห่งความเบื่อหน่ายจะคลายความยึดติดจิตก็จะหลุดพ้น เมื่อพ้นแล้วก็มีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว มันไม่ไปยึดไปเกาะเอาของเสื่อมมาเสื่อมอีกมันไม่ทะเยอทะยานอยากจะได้ ขันธ์ห้ามาทุกข์อีก มันไม่หวังภพชาติหน้าจะต้องเกิดมา เพราะเกิดมามันก็แก่เจ็บตายอีกเกิดมาต้องมาเติมมาบริหารจัดการมาทุกข์อีกมันไม่เอาจะเกิดเป็นอะไรก็แก่เจ็บตายเกิดเป็นอะไรก็เกิดดับเกิดดับ แต่ตอนนี้เขาโชคดีแล้ว เขาได้อัตภาพนี้มาแล้วจะอายุเท่าไหร่ไม่เกี่ยว เพราะจะเกิดมาเท่าไหร่มันตายเท่านั้นไง เพราะเกิดมาก็แก่เจ็บตายเกิดมาพลัดพรากเกิดมาแปรเปลี่ยนบัดนี้เราได้อัตภาพแห่งการเกิดมาแล้วมีแล้ว รอการบริหารจัดการไปทิ้งอ่ะ แต่การบริหารจัดการไปทิ้งเนี่ย เราเห็นตามความเป็นจริงแล้วหรือยังถ้าเห็นตามความเป็นจริงของสภาวะทุกข์ ตามอริยสัจที่พระพุทธเจ้านะประกาศสั่งสอน ในการก่อเกี่ยวเพลิดเพลินไปเนี่ยเหตุให้เกิดทุกข์ การดับทุกข์คือการหยุดการเพลิดเพลินผู้นี้จะรู้แจ้งอริยสัจ เป็นอริยบุคคลขั้นต้นในศาสนาโสดาบัน อย่างลงกระแสเข้าถึงกระแสพวกนี้จะเห็นกายไม่เที่ยง แก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติธรรมดา นะไม่งมงายแล้วนะพวกนี้เพราะศรัทธาตั้งมั่นไม่หวั่นไหวในคุณพระพุทธเจ้าในคำสั่งสอนของพระองค์ ไม่มากพิธีไม่เอาพิธีแล้วจะเอาคำสอนนะเพื่อมาละอัตตาตัวตน มาละอัตตาตัวตนตนเองนะเพราะโสดาบันจะต้องศึกษาอีกศึกษามาละตัวตน จะต้องมาคลายตัวคลายตนเพราะมันยึดโสดาบันเกิดได้จน7 ชาตินะยึดมั่นถือมั่นเอาไว้ แต่เห็นตามความเป็นจริงแล้วไม่โง่ไม่งม ไม่งมงายไม่อาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมากสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ปู่นาคคลาด เท้าพุทธชงอะไรมายงแม่ย่าพ่อปู่อะไรต่างๆไอ้คงไอ้ไข่ยักษ์โน่นยักษ์เนี่ยไม่มี นะ จะพาไปดูดวงที่นั่นที่นี่อาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมากของวิเศษวิโสเสต่างๆตะกงตะกุดผ้ายงผ้ายัน ไม่มีในโสดาบัน กลายเป็นของเล่นไปเลย นะ ไม่เล่นในโลก เพราะทุกอย่าง มีเหตุปัจจัยในการเกิดมีเหตุปัจจัยในการดับ ไม่มีอะไรมาดลบันดาลให้ได้ ตนก็เลยเป็นที่พึ่งแห่งตน พึ่งตนเอง ตนเองเนี่ยมีเนื้อหนังเอ็นกระดูกและความรู้สึกเนี่ยพึ่งตนเองเพื่อเข้าสู่การประพฤติปฏิบัติ ประพฤติตนปฏิบัติทำตน ให้มาเห็นแจ้งตามความเป็นจริง ทำตนให้เข้าถึงธรรมชาติ ความเป็นจริงเนี่ยคือธรรมชาติธรรมชาติที่มีการเกิดแก่เจ็บตายธรรมชาติที่มีการเกิดดับแปรเปลี่ยนไม่เที่ยง ธรรมชาติที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนี่เขาเรียกว่าธรรมชาติ เพราะมีเหตุปัจจัยในการเกิดก็มีเหตุปัจจัยในการดับโสดาบันเข้าถึงธรรมชาติ และผู้ที่เข้าถึงธรรมชาติแบบหมดจด ละเพิกถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่น เข้าสู่ความวิมุตติหลุดพ้นได้นะ คือผู้ที่ปราศจากอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ผู้ใดเพลิดเพลินสำคัญมั่นหมายในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ก็จะไม่พ้นจากทุกข์ แต่ผู้ใดคลายอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็จะพ้นจากทุกข์ ขันธ์ห้าเนี่ยกองทุกข์ รูปนามเนี่ยกองทุกข์ เพราะมีเหตุปัจจัยในการเกิดมีเหตุปัจจัยในการดับเป็นเรื่องปกติธรรมดาของมันประชุมมาสลายออกไปฟรีๆ
บอกว่า ขันธ์ห้าเป็นของหนักนะหลายครั้ง
ถูกต้องถูกต้อง ขันธ์ห้าเป็นของหนักแล้วพระอริยะเนี่ย ผู้ที่จบกิจแล้วเนี่ยคือละทิ้งของหนัก พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ก็มาละทิ้งขันธ์ห้ามาละทิ้งของหนักเนี่ยถึงขึ้นชื่อว่าพุทธะ พุทธะนะรู้ตื่นเบิกบานรู้แจ้ง ตื่นรู้ อริยสาวก นะอัครสาวก ผู้มีปัญญามากภาษาลีบุตรก็ละขันธ์ห้า จบ พระโมคคัลลานะผู้มีฤทธิ์มากละขันธ์ห้า ไม่มีอุปทานไปยึดมั่นถือมั่นอสีติสาวก80อรหันต์อย่างเงี้ยหรือพระอรหันต์ทั้ง 20,000 รูปในยุคนั้น ก็มาละมาปล่อยมาวางขันธ์ห้านี่แหละ ให้มาเห็นแจ้งชัดเจนของมันเถอะว่ามันไม่เที่ยงแปรเปลี่ยนไม่ใช่เราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา พระพุทธเจ้าเนี่ย ทรงสั่งสอน ภิกษุ สาวกของพระองค์น่ะส่วนมาก มีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ รูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน มีอยู่ในบทสวดตอนเช้า เนี่ยสวดมนต์แปลใช่ไหม ตอนช่วงเช้านั่นแหละบทนั้นโอ้โหนะอลังการมากเลย ประเสริฐมาก แค่มาละมาปล่อยมาวางอันที่จริงไม่ใช่ของใครหรอกนะเนี่ยที่เราใช้อยู่เนี่ย ของฟรีๆเนี่ย ที่ได้มาแล้วเนี่ยคือของกรรมเก่าเนี่ย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของเก่า เพราะมีเหตุปัจจัยแต่ก่อนเนี่ยมันส่งผลมา พอส่งผลมาปุ๊บยึดมั่นถือมั่นเอาเพลิดเพลินไปต่อสิ เห็นไหม พอเวลามันส่งผลจะสุขก็ตามทุกข์ก็ตามไม่สุขไม่ทุกข์ก็ตามส่งผลก็ส่งผลแค่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่แหละส่งผลแค่ขันธ์ห้าแต่ผู้ใดเพิกถอนออกจากอุปทานความยึดถือสำคัญมั่นหมายนะ สภาวะต่างๆที่จะส่งผลก็ส่งผลแค่ขันธ์ห้าไปฟรีๆแต่ผู้ที่ละเพิกถอนออกแล้วมันจบนะ มันไม่มีบุรุษบุคคลเข้าไปเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เหมือนพระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะผู้มีฤทธิ์มากนะ พอเห็นอ๋อมันจะส่งผลขันธ์ห้าใช่ไหมก็ปล่อยให้โจรทุบตี พระสารกระดูกเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า นะขอลาปรินิพพานจบ อย่างเช่น ท่านพาหิยะอย่างเงี้ย ท่านพาหิยะเนี่ยบรรลุอรหันต์แล้ว นะไปหาผ้าไปหาบาตรโดนวัวขวิดตาย ขวิดอัตภาพเนี่ย อัตภาพเนี่ยแตกสลายคือตายแหละแตกสลายแต่ผู้ที่ละเพิกถอนแล้วเนี่ยไม่มีบุรุษบุคคลในนั้นอัตภาพนั้นแตกสลายก็คือจบ ผู้เข้าถึงแล้วก็คือเข้าถึงแล้วความวิมุตติหลุดพ้นไม่สำคัญมั่นหมายในเนื้อหนังเอ็นกระดูกและความรู้สึกนี้แล้ว นะ ไม่ใช่ว่าพระอรหันต์ไม่ตายนะ ไม่ใช่ว่าพระอรหันต์ไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ใช่นะ เพราะพระอรหันต์เนี่ยพ้นออกจากขันธ์ห้าแต่ยังมีขันธ์ห้าเนี่ย นะใช้ตามสมมุติโลกเขาอยู่ เนื้อหนังเอ็นกระดูกและความรู้สึกเนี่ย ขันธ์ห้าเนี่ยยังอยู่ เอ้าประชุมไว้เหมือนเดิมเห็นเป็นเรื่องปกติธรรมดาเป็นของฟรีๆละ ก็ดูแลบริหารจัดการอำนวยความสะดวกรอการแตกสลายไม่สำคัญมั่นหมายมาเป็นของตน ในระยะเวลาที่เหลือยังประโยชน์ สิ่งไหนที่ยังประโยชน์ได้ยังประโยชน์ถ้ารู้ว่าเป็นโทษ ก็ให้รู้ว่าอ๋อเป็นโทษ รู้โทษรู้ประโยชน์ เอ้า ขันธ์ห้าเนี่ยมีโทษโทษของขันธ์ห้าคือความเสื่อม เกิดมาเสื่อม เกิดมาแปรเปลี่ยนเกิดมาไม่เที่ยงแต่ประโยชน์ของขันธ์ห้าพระพุทธเจ้าตรัสว่าประโยชน์ของขันธ์ห้าคือการเห็นความเสื่อมของมัน นี่แก่ไปเรื่อยนะ <laughs> ป่วยนะเอ้าเดี๋ยวอีกหน่อยหมดลมหายใจแล้วเนี่ยเห็นความเสื่อมเห็นความไม่เที่ยง
ซ้อมวันสองวันหรือซ้อมทุกวันเว้นสองวัน
ไอ้ความคิดเหมือนกัน ความคิดก็ไม่เที่ยง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงให้มาเห็นตามความเป็นจริงของการเกิดดับความไม่เที่ยงของมันนั่นคือประโยชน์นะผู้เห็นตามความเป็นจริงอ้าว ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราสละคืนขณะที่ปล่อยสละคืนมันหลุดมันพ้นแล้วนะ มันหลุดมันพ้นขนาดนั้น นะแต่โสดาบันต้องพ้นบ่อยๆไง ต้องทำความชิน ทำบ่อยๆชำระบ่อยๆเหมือนกวาดใบไม้เหมือนล้างอะไรสักอย่างต้องทำบ่อยๆชำระนะจนเป็นอัตโนมัติว่าไม่ใช่ของเราจริงๆนะเห็นเป็นอัตโนมัติเป็นสันตติสืบเนื่องต่อเนื่องจริงๆว่าอ๋อเนี่ยของเกิดของดับของแปรเปลี่ยนของมันไม่เที่ยง
เหมือนแสดงให้เราดูนะร่างกาย
ทั่วโลกธาตุเนี่ย ถ้าเห็นแจ้งหนึ่งเดียวก็เห็นแจ้งทั่วโลกธาตุเหมือนกันเพราะมันมีเหตุปัจจัยในการเกิดและมีเหตุปัจจัยในการดับ จบเลย แต่นี่ ตนน่ะตนมันปิดมันบังตน
อยู่
ตนเนี่ยปิดบังตนธรรมดาธรรมชาติมันไม่มีอะไรปิดบังไว้นะ แต่เพราะอัตตาตัวตนมันปิดมันบังตนเลยมีตัวตนไปทำอะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่งให้มันมีมันเป็น
บางครั้งลืมๆก็หงุดหงิดเนี่ยคือเรา
ดูสิธรรมชาติทุกอย่างนะมันเกิดดับแปรเปลี่ยนของมันปกตินะ
ก็เก่งหงุดหงิดเราอาจจะพอนึกได้
ไม่มีเป็นของใครหรอก เอาจนมืดจนค่ำจริงอะเนาะ
ค่ะ
เอาน่าสมควรแก่เวลา
สาธุ ค่ะ